เราจะใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ นี่คือเอ่อเกสรแบบใหม่นะคะ มาเริ่มกันเลยเราใช้ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองคล้องกันนะคะ ต่อด้วยเส้นที่สามนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นที่ยาวกว่าขึ้นด้านบนนะคะ และสั้นลงด้านล่างนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่สี่ แล้วก็ไปสอดคล้อง เส้นที่สามนะคะ เราก็จะทำเป็นฐานแปดนะคะ จับเส้นที่อยู่ขวามือนะคะ พับไปเลยนะคะ ต่อมาเส้นด้านบน ต่อมาก็เส้นด้านซ้ายมือนะคะ พร้อมด้วยเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเองที่สุดแล้วก็สอดเก็บนะคะ ก็จะได้เป็นฐานแปดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทำเป็นลูกส้มนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ อ่า เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม นะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ อ่า จับเสร็จเรียบร้อยแล้ว จับเส้นด้านในสุดวางลง เก็บเส้นด้านล่างขึ้นมา จับเส้นด้านในสุดวางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมา จับเส้นด้านในสุดวางลง เก็บเส้นด้านล่างขึ้นมา อ่า ทำอย่างนี้นะคะ ด้านใน ด้านล่าง ทำอย่างนี้จนริบบิ้นด้านล่างหมด แล้วก็จับเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ วางลงให้มันเหลือสามเส้น แล้วก็สอดเส้นแรกนะคะ ไปช่องที่หนึ่ง อ่า สอด อ่า เส้นที่สองไปช่องที่สอง สอด เส้นที่สามไปช่องที่สามนะคะ ก็จะเบี่ยงถัดไปแต่เข้าเข้ารูเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ จัด เก็บริบบิ้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดึงเพื่อเช็คความแน่นนะคะ ค่ะ ดึงให้เรียบร้อยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็กลับด้านนะคะ อ่า ต่อมา จับเส้นใดก็ได้คาดนะคะ ให้คาดสามเส้นนะคะ นับหนึ่งสองสามแล้วก็ทาบ นับหนึ่งสองสามแล้วก็ทาบลงไป นับหนึ่งสองสามแล้วก็ทาบลงไป ให้มันเหลือ สามเส้น แล้วก็สอดเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเข้าไปเบี่ยงไป ช่องนี้ แล้วก็เบี่ยงไปช่องถัดไป เส้นที่สามก็เบี่ยงไปช่องถัดไป เขาก็จะ ลงตัวกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ต่อมานะคะ ดึงให้กระชับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็สอดตามแนวนะคะ สอดตามแนวให้จบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เขาก็จะลอดสามช่องนั่นเองนะคะ อ่า ถ้าฝืนแนวก็สังเกตง่ายๆนะคะ มันก็จะไม่ตรง เอ่อ เส้นริบบิ้นก็จะไม่ตรงกันนะคะ นั่นถือว่าผิดนะคะ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ คือถูกนะคะ ตัวนี้ สังเกตโดยการสอดไปตามแนวให้มันครบทั้งแปดเส้นค่ะ โอเค ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็กลับทางนะคะ เราจะเอา เอ่อ จะขึ้นเกสรนะคะ สังเกตง่ายๆ ให้เอาตรงที่ไม่มีรูนะคะ ขึ้นมาเพื่อจะเริ่มเกสร โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกสรกันเลยนะคะ จับบิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วสอดลงแบบนี้นะคะ บิดเฉยๆนะคะ อย่า อย่าพับหรือตัดมุมอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็บิดอย่างนี้ แล้วก็สอดช่องถัดไปข้ามไปอีกนะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ ช่องนี้ โอเค ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งแปดเส้นนะคะเราอย่าเพิ่งดึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงเก็บนะคะ เพราะว่าเส้นสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะสอดไม่ได้ และวิธีเริ่มเกสรก็คือ เอาตรงที่ไม่มีรูขึ้นนะคะ ตรงก้นที่มีรูอะค่ะ อ่า เราสามารถทำดอกขายทำเป็นรายได้โดยที่ว่าใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ คือเทคนิคตัวนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ สอดไปเลยเรื่อยๆค่ะ จนให้ครบแปดเส้นค่ะโอเคค่ะ ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ไม่ต้องดึงแรงค่ะ โอเค ดึงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เขาจะเป็นรูปทรงด้านบนเหมือนโดนัทนะคะ ไม่ต้องไปดึงแน่นมากนะคะ แล้วเราก็สอดเก็บ ตรงก้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะ ไป เริ่มตกแต่ง กลีบดอกไม้ต่างๆนะคะ โอเค อันนี้ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ พอใจแล้วเราค่อยสอดเก็บแล้วก็เป็นอันเสร็จนั่นเองนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้เราก็สอดเก็บตรงปลายเลยนะคะ แล้วเราก็ ตัดนะคะ สอดเก็บให้เรียบร้อยทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เทคนิคนะคะ เวลาตัดไม่ต้องตัดสั้นมาก ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะ เพื่อ เราจะสอดริบบิ้นอันต่อไปที่จะทำดอกเขาให้มันแน่นและกระชับมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ